โอเคนะครับ นี่ สี่เก้าเก้าบวกสี่สิบเก้าบาทน้ำ refill นะครับ นี่ ติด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 นะครับ มีเวลาทานสองชั่วโมง แต่ว่าของหวานก็คือ อ่า บิงซูเนี่ยสองคนต่อหนึ่งถ้วย แล้วก็ขนมหวานอย่างอื่นนะคนละหนึ่งอย่าง นะครับ นี่ นี่บิงซูบิงซูนี่ นี่ ยังมีข้างหลังด้วย ครับ นะครับ กิน นี่ เริ่มสั่งอาหารนะครับ ก็คือเวลานับตั้งแต่เริ่มเอาอันนี้ไปยื่น ตรงโน้นนะ